มาพูดคุยกันเรื่องข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยวันนี้นะครับ คงต้องเน้นไปที่ของทีมชาติไทยก่อนนะครับ
ครับ
หลังจากเสร็จฟุตบอลลีกเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็เข้าแคมป์รายงานตัวกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเตรียมไปอุ่นเครื่องกับฮ่องกงวันที่ 11 นี้
ใช่ครับก็สำหรับการรายงานตัวนี้ก็มากันพร้อมหน้านะ
ครับ
หลายคนหน้าใหม่อย่างมาโก้บาลินี
อืม
นะจากชัยนาท
ครับ
นะครับมาทีมเราตกชั้นนี่ก็มารายงานตัวเลยนะครับก็ธนบูรณ์
อ่า
ธิติพันธ์นะครับก็มารายงานตัวขณะที่ชนานันท์ที่หายทีมชาติไปนานมาก
ครับ
ก็กลับมาเหมือนกัน
ครับ
นะครับเจอฮ่องกงเนี่ยเราจะเจอ11ตุลาคม
ใช่
คุณสรายูขณะที่ เราจะเดินทางก็คือ ในวันที่9เลย
ก็คือพรุ่งนี้
ตี 3:30
ครับ
นะครับเช้ามืดเพื่อไป
เช้ามืดเลย
ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าการรายงานตัววันนี้ยังไม่ครบ 23 คนสักทีเดียวนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งไปสมทบที่สนามบินเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ฮ่องกงต่อเลย
อืม
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกวรวุฒิศรีสุภานะครับ พวกนี้ก็ขอเสร็จภารกิจเดี๋ยวขอไปเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เพราะเดี๋ยวจะต้องอยู่กับทีมชาติยาวๆ
ใช่ก็รายวัชเองนะครับก็บอกให้ว่านักเตะนะมารายงานตัวเขาบอกว่าแมตช์นี้นะครับเขาต้องการเห็น นักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มศักยภาพดีที่สุดนะครับติดแมตช์นี้ ก็ไม่ได้การันตีว่าติดซูซูกินะ
อ่า
ครับแต่ถ้าใครได้รับโอกาสแล้วโชว์ฟอร์มดี หมายความว่ามีโอกาสติดซูซูกิก็สูงเหมือนกัน
ใช่นะครับ เพราะว่าการเลือกนักเตะ2ชุดเนี่ยอุ่นทั้งฮ่องกงกับทรินิแดดเนี่ยคือนักเตะชุดเดียวกันเพิ่มจากญี่ปุ่นมาเท่านั้นเอง
ครับ อืม
มันทำให้เห็นว่าถ้ารายวัชจะมีอีกชุดหนึ่งไปเล่นซูซูกิครับเนี่ย
ครับ
มันอาจจะใช้เกมตรงนี้ในการอุ่นเครื่องด้วย
ครับ
ก็เลยมองว่าครั้งนี้รายวัชอาจจะให้โอกาสนักเตะหน้าใหม่
อืม
นะครับได้โชว์ผลงานหรือเปล่าอย่าลืมนะฮะว่าการทำงานของรายวัชเนี่ยนะครับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเขาไม่เรียกนักเตะอายุเยอะนะ
ครับ อืม
ครับจะเรียกนักเตะอายุน้อยๆแล้วก็เป็นที่กำลังอยู่ช่วงขาขึ้นซะมากกว่าไม่ได้เรียกนักเตะเก่าเกมซะทีเดียว
ครับ ใช่ นะครับก็ต้องติดตามกัน
นะฮะ
นะครับเจอกับฮ่องกงก็เป็นเกมที่น่าทดสอบเกมรุกเราได้เป็นอย่างดี
ใช่แต่ฮ่องกงโอสัญชาติหลายคนนะ
ครับ
ครับนี่คือบททดสอบเกมแรกเลยนะครับก่อนที่จะเข้าศึกซูซูกิครับในช่วงของปลายปีนี้
ครับ
ว่าทีมชาติไทยมีดีพอหรือไม่นะครับที่จะรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับ
ครับ